สวัสดีค่ะ หมอดูฟันธงดวงนางเอกดังตอนนี้กำลังดี แต่อย่ารีเทิร์นคนรักเก่า ออกมาเคลียร์ชัดในรายการคนดังนั่งเคลียร์สำหรับหมอไว้ หมอดูโอปป้า หมอดูสุดฮอตที่พูดถึงดวงความรักของนางเอกดังว่า ถ้า move on ได้จะมีโอกาสเจอรักใหม่ที่ดีขึ้นแน่นอน ดวงของเธออยู่ระหว่างราศีมีนกับเมษ ซึ่งเรียกว่าดวงเปลี่ยนคู่แล้วดีกว่า แถมหมอไว้ยังเสริมว่าการกลับไปคืนดีนั้นไม่ควร เพราะพ้นช่วงดวงที่จะรีเทิร์นไปแล้วทิศทางใหม่จะส่งเสริมมากกว่า ฝั่งพระเอกที่คาดว่าเป็นอดีตคนรัก ต้นเป็นราศีสิงห์มีราหูเล็งดวง เสี่ยงเจอบุคคลที่สามวนๆเข้ามาไม่หยุด เป็นดวงที่ความรักอาจเจอแบบซ้ำๆไม่จบง่าย สรุปหมอไว้ก็คือ ถ้าคนเก่าไม่ดีก็อยู่ในดวงเธอไม่ได้ เพราะดวงเธอถูกลิขิตให้ได้คู่ที่ดีเท่านั้น ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ